สวัสดีค่ะ วันนี้ มีอาหาร 5 อย่างที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบนะคะ การให้อาหารเสริมครั้งแรกของลูกต้อง ตอน 6 เดือนเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณแม่ ในช่วงขวบปีแรก คุณแม่ต้องฝึกเรื่องทำอาหารให้เหมาะกับ วัยของลูก เพราะเด็กในวัยนี้จะกระหายรสชาติที่แตกต่างจากนม ที่ต้องกินมาตลอด 6 เดือน ดังนั้น ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำให้อาหาร 5 อย่าง เป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 2 ปี เพราะร่างกายของเด็กในช่วงวัยนี้ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ 1. เกลือและอาหารที่มีรสเค็ม สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี ไม่แนะนำให้ใช้เกลือในการปรุงอาหาร เพราะเด็กในวัยนี้ไตกำลังพัฒนาและไตนั้นยังไม่พร้อมสำหรับ กรองอาหารที่มีรสเค็มมากเกินไป ในการปรุงอาหารให้ลูกจะมีส่วนผสมอื่นๆ เช่น ผัก เนื้อสัตว์ หรือสมุนไพรต่างๆ ที่ทำให้รสชาติดีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องใช้เกลือเป็นเครื่องปรุงเลยค่ะ 2. น้ำตาล หรืออาหารที่มีรสหวาน สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ไม่จำเป็นต้องกินอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาล หรือกินของหวานมากเกินไป คำแนะนำจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน AHA ไม่แนะนำให้เด็กดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวาน หรืออาหารที่มีรสหวาน เมื่อเด็กได้กินของที่มีรสหวาน เด็กจะติดรสชาตินั้นไปเรื่อยๆ และทำให้เป็นคนชอบกินหวานในที่สุดค่ะ 3. น้ำผึ้ง ไม่ใช่แค่น้ำตาลที่มีรสหวาน น้ำผึ้งก็เป็นสารให้ความหวานเช่นกัน เด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี ไม่ควรกินน้ำผึ้ง เพราะในน้ำผึ้งอาจมีเชื้อแบคทีเรีย คลอสตริเดียม โบทูลินัม เชื้อแบคทีเรียที่สามารถผลิตสารพิษในลำไส้ของทารก ส่งผลทำให้เด็กมีอาการท้องผูก เบื่ออาหาร ทำให้เด็กมีอาการซึม ในรายที่รุนแรงอาจจะทำให้เกิดอาการปอดบวมหรือขาดน้ำได้ค่ะ 4. ป๊อปคอร์น องุ่น และพวกเจลลี่ต่างๆ อาหารที่มีลักษณะ เหนียว แข็ง ลื่น และมีรูปร่างกลม เป็นอาหารที่อันตรายมากๆสำหรับลูก และก็มีอาหารหลายอย่างที่มีลักษณะแบบนี้ แต่พ่อแม่หลายท่านคิดไม่ถึง และไม่ได้ระวัง อาหารเหล่านี้มักจะลื่นไปติดในหลอดลมเป็นอันตราย อาจทำให้เด็กเสียชีวิตได้ค่ะ 5. อาหารดิบปรุงไม่สุกดี พ่อแม่หลายท่านชอบทานไข่ที่ไม่สุก หรือพวกไข่มัดยางมะตูม สำหรับเด็กที่อายุไม่ถึง 2 ขวบ ไข่ที่ปรุงไม่สุกเหล่านี้เป็นอันตรายมาก รวมทั้งเนื้อสัตว์และผักต่างๆ สำหรับเด็กวัยนี้ต้องปรุงให้สุกและให้นิ่มจนแน่ใจว่าเด็กสามารถกินได้ อาหารที่ปรุงกึ่งดิบกึ่งสุกอาจมีเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งทำให้เด็กเจ็บป่วยและเป็นอันตรายต่อร่างกายเด็ก มากๆค่ะ